ย่า <laughs> ลักลี่แม่วะลูกโอ้ใช้ใช้เอาแผลปิดดูใช้เออปิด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 ลักลี่ลักลี่ลักลี่เออจะ เก๊กจะ <laughs> ใช้ใช้เหรออุ้ยอุ้ยอุ้ย เก๊กจะลักลี่นะไหม ให้เอ้ยปิดให้เอ้ยปิดดู อยู่นิ่ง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 ๆนะคนเชนคนเชน
อย่าติ้งเด้อ
อย่าติ้ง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 
ปากคมมาแล้วปากคมมาอย่าติ้งเด้อ
อย่าติ้งพอเข้ามาแล้วอย่าติ้งอยู่หันแหละอยู่หันแหละ อย่าติ้ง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 ใช้ใช้ ใช้ ใช้ ใช้เอ้า จะ เอ เอ้ยมาหน่อย จ้าลักลีไม่หล่าวะลูกอ่ะฮะ จ้าเด้อเด้อ
อ่ะลักลี่ลักลี่อย่าปากได้อย่าปากได้อย่าติ้ง เนี่ย
จ้า จ้า เตรียมแล้วกระเป๋าไปหานะกระเป๋าใช้เงินนะเตรียมแล้ว พอลูก ฮะเตรียมแล้ว ยังอ่ะยังไปเตรียมไปลูกไป จุนจูนห่อนแล้วเห็นอะไรลูก เอานาก้มลงไปดูเออโอ้ยคายห่อนท่านผู้ช
<laughs>
ม <laughs> คายห่อน เอานาก้มลงใส่น้ำก้อนโอ้ย โอ้ยคนนะ อ่ะเย็นมาลูกเย็นแล้วก็ก้มลงไปอีก จุนจุน จุนจุน อืม อ่ะก้มลงไปดูก้มลงไปลูก เอ็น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 เย็นสบายเย็นสบายโดยก้มลงไปได้ไหมนี่เย็นนะ อืมอ่ะ เย็นเย็น เย็นเย็น
บ่กินเด้อ บ่กินได้
<laughs> เออ
<laughs> มันเปื่อยไปเลย
เราไปทอกทิมเปื่อยหมดเลย
เอาทิมมา มาพอสอบมา
พอเอามาให้ใหม่เอา ทอกทิมนะลูกเนาะ
แต่เบิ้งพอไปสอบมาพอไปสอบ <laughs>
<laughs> เออปล่อยเพิ่นปล่อยเพิ่น เย็นบ่ลูก
เอาก้มลงอีพอจับให้
บ่วีน้องน้องอนากลมลงไปในน้ำก่อนใจเห็ดให้เอ้ยบ่วีเบิ่งด้วยเย็นสบาย
เอาหน้าก้มใช่ดู
เห็ดให้เอ้ยเบิ่งนะแม่ลูก ปล่อยเพิ่น
ให้ดูให้ดู
สิจับเลย
เออจับมันกระเปื้อยจับน้ำก่อน เนาะบ่วี
เอ้าเอ้าเอ้าถือขาเอ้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 า
คอสั่น
อืมอืมอืมเย็นสบาย
<laughs>
<laughs> เย็นมาลูกโอ้เย็นโอ้ย อ่าโบเอินโบ โบมากลมใส่ถ้วยนี่เย็นได้ อืม
อ๋อ ยิ้ม
ชื่นใจเด้ โอ้ หมดแล้วพ่อลูก
อู้
อืม
อู้
เออเอามาแตะใส่หัวเย็นบ่ เย็นบ่ลูก จะ
อ่าอมแล้ว
เย็นบ่ เออหมดแล้วพอเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เช็ดให้ลูกนะน้ำจะเข้าตาพอ
จ้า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  จ้าจ้า จ้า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 
เห็นปะ
โอ้ปากไม่ได้เอา ยำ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 
อยากได้บ่ลูกคอพอยันแหละ
พอแล้ว
พอยันว่าพอแล้วดินร้ายบ่ดีลูก
อี
โอ้ยระวังถึงตัวเองเด้อ โอ้ยบ่เฮ็ดนั่นนั่นบ่เฮ็ดนั่นนั่น เอ้า ใช้แกะปันเดบูวี่กินมึงดู ปันเดบูวี่กินแน่ขนมมา <coughs> แกะเป็นอยู่บ่
ให้แม่และแกะให้
ให้แม่แกะให้บ่
มันหมุนมันระบบแกะก็ยากหรอกมันสิเปื้อน
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มให้ เอฟ ซี เด้อลูกยิ้มยิ้มนะ
ใจ ใจ
ยิ้มให้ เอฟ ซี หวานๆให้ตาหวานพร้อมลูกโอ้ เก่ง <laughs> อ่ะมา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 แม่มาอืม
ระวังระวังระวังเด้อ
อืมปูนปูน <laughs> หัวซักเด้อ <laughs>